นี่นะคะเอาใหม่เอาใหม่ หามีดมาปาด นี่นะ สวย กินก่อน เนื้อข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้ กินก็ไม่หมดเนาะ นี่ มันจะเป็นแบบนี้ มีฉีกมั่งไม่ฉีกมั่ง ได้หนึ่งสองสามสี่ ห้า อันนี้ไม่มีลูก เมื่อตะกี้มันไม่มีเม็ดนะ เอาไปนะ มันน่าจะได้นะ โอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้า ลูกสุดท้ายแล้ว นะคะ เอาอย่างนี้แหละ หรือเปล่า ได้เท่านี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปปลูกกันค่ะ
ค่ะเรามาปลูกกันนะคะเนี่ยค่ะเมล็ด ส่วนตัวนะคะจะใส่เนี่ยค่ะถุงละหนึ่งเมล็ดนะคะ ดินจะมองเห็นเป็นสองสีนะคะมีดินแกบดำค่ะ แล้วก็อันนึงเป็นดินที่เขาทำมาจาก ขุยมะพร้าวทางมะพร้าวนะคะ ผสมทางมะพร้าวค่ะจะใส่อย่างละหนึ่งถุงไปนะคะ เอ่อก็ทั้งหมดหกถุงนะคะปลูกไปอะค่ะแต่ไม่รู้ว่าจะเกิดทุกถุงหรือเปล่านะคะอันนี้ทดลองเพาะไว้อะค่ะ เอ่อส่วนตัวนะคะอยากได้ มังคุดค่ะเอากลับไปปลูกที่ต่างจังหวัดนะคะเนี่ยค่ะอยากเอาไปปลูกที่บ้านนะคะวันหนึ่งเราจะได้กลับไปอยู่บ้านเกิดของเราค่ะก็เลยหาพวกผลไม้มาเพาะพันธุ์ไว้อะค่ะ เราไปดูกันได้เลยค่ะ
เริ่มเกิดแล้วนะคะ อันนี้ส่ง นี่เริ่มเกิดแล้ว
ค่ะ ตั้งแต่ปลูกมานะคะ อันเนี้ยค่ะที่เอามาให้ดูนะคะ เอ่อ เขาดินถามว่าดินก็ซื้อจากท้องตลาดนะคะ ไม่ ไม่ได้ผสมดินนะคะ คือดินสภาพที่ซื้อมาเป็นแบบไหนก็คือปลูกไปเลยค่ะ เอ่อ มองเห็นนะคะ ดินจะมีเส้นขุยมะพร้าวนะคะ ขึ้นเต็มเลยค่ะ ก็จะมีแกบดำนะคะ แล้วก็มันก็จะร่วนระดับหนึ่งนะคะ ไม่ ไม่ใช่ดินเหนียวนะคะ เอ่อ ส่วนตัวก็ปลูก แล้วก็ในระยะในการปลูกค่ะ คือเกิดขนาดนี้ประมาณเท่าไหร่ เกือบเดือนนะคะ ถึงเกิดประมาณเท่านี้ก็คือส่วนตัวค่ะ พอปลูกเสร็จก็เอาต้นของเขาค่ะ ไปไว้ใต้ต้นกล้วยนะคะ เอ่อ แสงแดดจะไม่ค่อยส่องถึงค่ะ ทำให้เขาไม่เกิดนะคะ ส่วนตัวก็เลยเอาออกมาจากใต้ต้นกล้วยนะคะ แล้วก็เอามาเอาไว้ข้างนอกให้เจอแสงแดดหน่อย เขาก็เลยเพิ่งเกิดค่ะ ก็เกือบเดือนนะคะ ถึงจะได้ต้นขนาดนี้ ดังนั้นเวลาปลูกส่วนตัวนะคะ จากประสบการณ์ที่ปลูกค่ะ ถ้าปลูกต้น เอ่อ มังคุดเนี่ยควรจะให้แสงแดดเขาส่องถึงนะคะ เขาจะได้เจริญเติบโตเร็วๆค่ะ เพราะว่าประสบการณ์ของตัวเองเอาเข้าไปไว้ในป่าแล้วมันไม่เกิด พอเอาออกมาจากป่ามันเกิดนะคะ ถามว่าในระยะประมาณหนึ่งเดือนค่ะ เอาอะไรให้เขารดน้ำเขามั่งนะคะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันค่ะ ก็เอาขี้วัวนะคะ ผสมน้ำแล้วก็รดให้ค่ะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดกริ่งติดตามให้ด้วยนะคะ หมี YouTube ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ